ลงมานี่ก่อนลงมานี่ก่อนว้ายเป็นจังไดก็ส่งฟ้าวส่งสร้างแท้เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่หาญลงมาพี่ก่อน
อันนี้มาฮอดบ้านแล้วเด้อมาฮอดบ้านดอนแคนแล้วบัดนี้ ฮอดบ้านดอนแคนแล้วตื่นจักหน่อยตื่นจักหน่อย
ว้าว สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุขคนครับ เมื่อนี้พญสาครับ สาวกุหลาบครับเริ่มทำงานกันเช่นเคยครับผม ครับขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อใหญ่สาและก็ทีมงานสมิงไพรนะครับ ขอบคุณครับผม เมื่อนี้ก็มีซีนภาคอีกแล้วครับ พ่อใหญ่สา
Season 5 บ่ต้องห่วงพ่อใหญ่สาเป็นพระเอก
พ่อใหญ่สานี่เดินทางมาฮอด นั่นแหละเด้ หลังจากที่ พี่ลัดทางมาหลายตัว <laughs> เดินทางมาฮอด บ้านดอนแคนแล้วเนาะ แม่นบ่สาวกุหลาบ
แม่น
ใส่หันไปหาสาวกุหลาบด้วยแวบ
อ้น เอาบาร์บีคิวมาส่งแหน่เอาโทรศัพท์ของกินอยู่
กำลังสั่งของกินครับ
เอาบาร์บีคิว
สั่งแนวมาห้องทองแซ่บๆครับ
เอาจักร้อยหนึ่ง
จ้า เอาแต่บาร์บีคิวใช่ไหม
ใช่ใช่
สั่งกับสาวละตีครับ เอาลูกไปนั่มปิ้งบาร์บีคิวไปนั่ม
แม่นแล้วแม่นแล้ว
<laughs> เอาลูกไปพร้อมปิ้งบาร์บีคิวไปพร้อมเพลงใดพี่น้องนี่แหละอาชีพ <laughs> ทำมาหากินกันไปครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผู้รับชมใหม่และพี่น้องเด้อนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับ โอ้มื้อนี้อากาศร้อนครับ เนื่องจากว่าเราบ่ได้เปิดแอร์เนาะ
เด้รีโมทแอร์ข้างหลังเห็นไหม
<laughs> บ่าโอ้กดเอาอยู่นี่เล่นบ่ ครับ เดี๋ยว หากันว่าจะไปกดได้บ่ หลังจากที่ โอ้ได้อีหลีครับ
โอ้
<laughs> อีหยังอันนี้
เอาเลยโอ้พ่อใหญ่สา
อันนี้อีหยังอันนี้ แนวสูบไว้นี่ <laughs> ลองกดเบิ่งก่อนครับ
โอ้ยนะ
ปั๊บนี่นะครับเป็นยังฮิโนมาแล้วครับ พี่น้อง เพิ่น เดินทางมาแต่ไกลครับ พี่ฮิโนเราไปท่องเที่ยวครับพี่น้องครับไปนอนห่าง
ฮ่า
<laughs> ฮิโนไปนอนห่างครับ
พอส่งลิงก์เบิ่งเบิ่งด้วยมันนั่นสมัครมาแต่เดือนไหนมื้อใด
ชวบ
บอกเขาทางแชทมาทางเพจตัวเนาะเขาลงข้อมูลทางเพจเขาก็บอกอยู่
ฮ่า
ครับหลังจากที่ไปนอนห่างมาครับพี่ฮิโน นะครับมายามใดกัน นอนอย่างเดียวเขาเจ้าว่า
อ่า หัวก็มันหัวก็ได้เอ็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ย่างกับเวียนมาม่าเบิ่งเนี่ย ก็นั่งอยู่บดมือรถ เอ็นยังมาแรงยังโมเขามาใส่เสียงกันนอนเบิ่ง
ครับ พอได้เอ็นกายยามมื้อแลงครับ ส่วนของเว้นกะ ต้องถ่ายคลิปเด้นะครับให้ FC ได้รับชมกันนะครับทางเพจพ่อใหญ่ฮีโน่ครับ ผู้ใดยังบ่เข้าไปในเพจนะครับกดเข้าไปเด้อ พ่อใหญ่ฮีโน่นะครับทางเพจนะครับแล้วก็เข้าไปติดตามเข้าไปรับชมกันครับมีแต่เรื่องขำๆหัวๆนะครับ
มือหนึงก็นำหาแต่แว่นตาแหมจ้าแว่นตาอยู่ไส
ในเรื่อง สไตล์ไทยบ้านไทยบ้านนะครับเบิ่งง่ายๆนะครับได้ฟังได้หัวได้ม่วนกันคลายเครียดครับพี่น้องครับซุมื้อนี้มันมีแต่ความเครียดเด้
แท้เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่หาญลงมาพี่ก่อน
เครียดจากการทำงานจากหยังแน่
มา
<coughs> ฮะได้แล้วบ่
พร้อม บ่อย่าหาลงมาพี่ก่อน
ลุกบ่
ลงมาพี่ก่อน
ผู้ใหญ่หานลุกมาพี่สะก่อน
ลงมาลงมา
ลงมา
ลงบ่ ผู้ใหญ่หาน ลงมาพี่สะก่อน
ลงมาพี่ก่อน
ผู้ใหญ่หานลงมาพี่ก่อน มาเบิ่งแน่นี่อีหยังนี่
เราอยู่ทางนั้นเราตัวเรานั่งอยู่ทางนั้น
<laughs>
หมุนกล้องเนี่ย หมุนกล้องไปเลย
แวบเบ
เนี่ยผู้ใหญ่หาญลงมาพี่ก่อนโอ้ยเนาะ
ย ลงมาพี่ก่อน
เนี่ย
ผู้ใหญ่หานลงมาพี่ก่อน
โอ้ยเนาะพากันเป็นพ่อใหญ่สาเรื่องหมอธรรมคำด้วงที่ข่อยเว้าให้เจ้าฟังนั่นมันแม่นความข่อยอีหลีบ่บาดนี้
เดี๋ยวมาทำคำดวงที่ข่อยบอกสู่เจ้าฟังหั่น
เรื่องหมอธรรมคำดวงที่ข่อยเว้าสู่เจ้าฟังนั่น มันแม่นอีหลีบ่บาดนี้
มันแม่นความข่อยอีหลีบ่บัดนี้
มันแม่นความข่อยอีหลีบ่บาดนี้
บาดนี้เว้าให้ข่อยฟังดูแล้วเจ้าฮู้จักบ่ว่าเสือที่มาสิงอยู่ในร่างบักจืดยามวันพระวันศีลนั่นเจ้าอยากฮู้ว่ามันแม่นเป็นญาณของผู้ใด ดูแล้วเจ้าฮู้จักบ่ว่าเสือที่มาสิงอยู่ในร่างบักจืดยามวันพระวันศีลนั่น
แล้วเจ้าอยากฮู้จักบ่
แล้วเจ้าฮู้จักบ่ว่าเสือที่มันมาสิงอยู่ในร่างบักจืดยามวันพระวันศีลน่ะ
แล้วเจ้าฮู้จักบ่ว่าเสือที่มาสิงบักจืดยามวันพระวันศีลนั่น
เจ้าอยากฮู้ว่ามันแม่นเป็นญาณของผู้ใด
เจ้าอยากฮู้บ่มันแม่นวิญญาณของผู้ใด
นะว่าแม่นวิญญาณบักเสือคำด้วงอีหลี
แม่น
แม่น วิญญาณบักเสือคำดวงอีหลี
ที่แรกข่อยก็คิดเล่นๆไปตามภาษาข่อยซื่อๆนี่ล่ะ
ที่แรกข้อยก็คือเล่นไปตามภาษาข้อยซื่อๆนี่
ที่แรกข่อยก็คิดเล่นๆไปตามภาษาข่อย ซื่อๆนี่แหละบัดนี้ ที่แรกข่อยก็คิดเล่นๆไปตามภาษาข่อยซื่อๆนี่ล่ะ
ตาข่อยซื่อๆนี่ล่ะบาดนี้มื้อวานนี่อีเสียงดามันก็ได้เว้ากันกับบักจืด
บาดนี้เมื่อวานนี่
บาดนี้มื้อวานนี่อีแสงดาวมันได้เว้ากับบักจืด
นี่มื้อวานนี่อีเสียงดามันก็ได้เว้ากันกับบักเจือดเรื่องมันเล่นของนี่เว้ากันไปเว้ากันมาบักเจือดก็เลยเว้าให้ฟัง
เรื่องมันเล่นของ
เรื่องมันเล่นของนี่ เว้าไปเว้ามาบักจืดมันก็เลยเว้าให้ฟัง
บักเจือดก็เลยเว้าให้ฟังว่าวิญญาณที่มาเข้าร่างมันยามวันพระวันศีลนั่น มันซื่อคำดวง
ว่าของที่มาเข้าตัวมันยามวันพระวันศีลน่ะ
ว่าของที่มาเข้าตัวมันยามวันพระวันศีลน่ะ มันก็คือวิญญาณของ
มันซื้อคำดวง
มันซื่อคำดวง
มันซื่อคำดวง
คำดวง มันสิงอยู่ต้นแค้นยางตาแมว
สิงอยู่ต้นแค้นยางสิงอยู่ต้นแค้นยางตาแมว
สิงอยู่ต้นแค้นยางตาแมว
ภูผาแดงเฮานี่แม่น
ภูผาแดง ภูผาแดงฝั่งทางเฮานี่
ผู้ผาแดงฝั่งทางเฮานี่
ผู้ฟ้าแดง
ฝาสีแดง กระป๋องสีเขียว อะไรกันเนี่ย มาจากไหน
เรื่องหมอธรรมคำดวงที่ข่อยเว้าให้เจ้าฟังนั่นมันแม่นความข่อยอีหลีบ่บาดนี่มันเป็น มันแม่นความข่อยอีหลีบ่บาดนี่
ไปไว้มาไว้เนาะ
ไปมาไว้
ฝากเราซื้อก๋วยเตี๋ยว
บ่
ไว้แน่นอนอยู่เลย
รู้แล้วเจ้าฮู้จักบ่ว่าเสือที่มาสิงอยู่ในร่างบักเจือดยามวันพระวันศีลน่ะเจ้าอยากฮู้ว่ามันแม่นวิญญาณของผู้ใด
มันแม่นวิญญาณของผู้ใดแม่
เจ้าอย่าบอกนะว่า แม่นวิญญาณบักเสือคำดวงอีหลีที่แรกข้อยก็คิดเล่นๆไปตามภาษาข่อยซื่อๆนี่ล่ะบาดนี้มื้อวานนี่อีเสียงดาวมันก็ได้เว้ากันกับบักเจือดเรื่องมันเล่นของนี่เว้ากันไปเว้ากันมาบักเจือดก็เลยเว้าให้ฟังว่าวิญญาณที่มาเข้าร่างมันยามวันพระวันศีลน่ะ
วันศีลน่ะ
มันซื่อคำดวงมันสิงอยู่ต้นแค้นยางตาแมวป่าใด ดงใดภูผาแดงเฮานี่แม่นอีหลีนี่บ่ไอ้นก
ฟังออกอยู่บ่
เร็วมาก
มันซื่อคำดวง มันสิงอยู่ต้นแค้นยางตาแมวป่าใดดงใด
ภูผาแดงฝั่งทาง
แม่นอีหลีนี่บ่ไอ้นกแม่นแล้วหมอธรรมคำพาตาย
ฟัง
ฟังไม่ทันเลยเดี๋ยวจะมาจัดที่หลัง
บ่แม่นเมื่อวานนี่ยามมื้อแลงหมู่ข่อยเว้าเรื่องบักต้นแค้นยางตาแมว
แม่น มื้อวานนี่ยามมื้อแลงหมู่ข่อยเว้ากันเรื่องบักต้นแค้นยางตาแมว
แค้นยางตาแมวสิแม่นมันได้ยินนั่นล่ะเอิ้นหาจังได๋ก็บ่เห็น
สิแม่นมันได้ยินหั่นล่ะเอิ้นหาจังไดก็บ่เห็น
ใดก็บ่เห็นบักเจือนั่นบ่แม่นคาดว่ามันสิมาพี่ล่ะ
ปิดเสียงบ่ มีติ่งตรงติ่งตรงบ่ <laughs> คันมีติ่งตรงกัน หลายๆคนครับถามมาว่าสมัครเป็นสมาชิกสิได้เบิ่งสมิงไพร สมัครจังใดเพิ่นว่านะครับติดต่อเข้ามาหาสาวกุหลาบเด้อพี่น้องเด้อ นะพี่น้องเข้าไปช่องสาวกุหลาบนะครับแล้วก็ ส่งข้อความเข้าไปเด้อ นะครับหรือไปคอมเมนต์อยู่ในช่องของสาวกุหลาบนะครับที่เพิ่นลงโพสต์ไปปุ๊บเฮาก็ไปคอมเมนต์ สมัครจังใดเข้าจังใด นะเข้าไปสอบถามเพิ่นเด้อ สาวกุหลาบบ้านดอนแคนนะครับ
V2 เด้อเพราะว่าอัน เพจใหญ่หันถึงแฮกแล้ว
บ่
แม่น เพจใหญ่ถึงแฮกค่ะ
โอ้เพจใหญ่
ไปเว้าเรื่องบักต้นแคนยางตาแมว
ต้องเป็น V2 นะแม่นบ่
สิแม่นมันได้หาจังได๋ก็บ่เห็น
จังได
บักเจือนั่นบ่แม่นคาดว่ามันสิมาพี่ล่ะห่วยมาสัก
แม่น
คาดว่ามันสิมาพี่ล่ะ
คาดว่ามันสิมาพี่ล่ะ
เดี๋ยวๆ เพิ่นส่งสลิป
ครับพี่น้องคันพี่น้องสิสมัครหรือจังใดก็ นะครับเข้าไปช่อง สาวกุหลาบบ้านดอนแคน V2 บ่
แม่น V2 ค่ะเสื้อดำๆน่ะ
สาว บ้านดอนแคน V2 นะครับเสื้อดำๆเพราะว่า
ติดต่อทางอื่นจังซี่มันลงข้อมูลบ่ได้เวลาเขาเช็คข้อมูลสินะมันหาบ่พ้อสินะ
ครับ คันไปลงทางอื่นมันสิหาข้อมูลบ่พ้อครับ
แม่น
สาวกุหลาบบ้านดอนแคน V2 นะครับเพราะว่าอีกอันนึงเพิ่นนั่นเพิ่นว่ามีคนแฮกนะครับ
แม่น
มีคนแฮกช่องนะครับ แล้วช่องคนดังเป็นจังซั่นตัว
ดังไป
มีคนแฮก
คนดังไป
ว่าคือช่องพ่อใหญ่สาเด้ <laughs> ช่องพ่อใหญ่สาคนบ่เป็นคนดังปานใด
เป็นแล้วพ่อใหญ่สาบ่ลงคลิปเนาะ พ่อใหญ่สาเราบ่มีเวลา
คือกันแม่นบ่เมื่อคืนนี่พากันออกมาจากบัวเก่าพอจะออกจากโศกขามก็มีผู้เฒ่าซักไม้คันเฒ่า
เมื่อคืนนี่พากันออกมาจากบัวเก่า
เมื่อคืนนี่พากันออกมาจากบัวเก่า
พอจะออกจากโศกขามก็มีผู้เฒ่าซักไม้คันเฒ่าย่างตัดหน้ารถ
พอแต่ออกจากโศกขาม
พอแต่ออกมาจากโศกขาม ก็มีผู้เฒ่าซักไม้คันเฒ่าย่างมาตัดหน้ารถ
คันเฒ่าย่างตัดหน้ารถ ตาเหลื่อมๆ คือเสือนี่ เจ้าฮู้จักบ่ อันที่ว่าผู้เฒ่านี่มันเป็นไผ
ตาเหลื่อมคือเสือ
ตาเหลื่อมๆ คือเสือนี่ เจ้าฮู้จักบ่
ว่าอันที่สักย่างไหม อันที่สักไม้คันเฒ่าย่างมามันเป็นไผ
ว่าคนที่สักไม้คันเฒ่าย่างมาหั่นมันเป็นไผ พ่อใหญ่เสาดิเดี๋ยวนี้
ผู้เฒ่านี่มันเป็นไผ ผู้ใดล่ะ ไทพี่น้องเจ้า ไผล่ะพ่อใหญ่สา พ่อใหญ่เสา
ไทพี่น้องเจ้า
ไทพี่น้องเจ้าหั่นแหล้ว พ่อใหญ่เสา
โอ้ เอา ผู้ใหญ่แหวงก็เลยยิง ยิงแล้วบ่ล้มแหม
ผู้ใหญ่แหวงก็เลยยิง ยิงแล้วบ่ล้มแหม
ยิงแล้วบ่ล้มแหม แล้วลงข้างทางแล้วก็หายไปเลย มันตายไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังให้ผีพ่อใหญ่เสาย่างเข้ามาหลอกเข้ามาลัดรถได้ ข้างทางแล้วก็หายไปเลย
แล่นไปข้างทางแล้วก็หายไปเลย
แล่นลงข้างทางแล้วก็เหี่ยไปเลย ขนาดมันตายไปแล้ว
มันตายไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังให้ผีพ่อใหญ่เสาย่างเข้ามาหลอกเข้ามาลัดรถได้
ขนาดมันตายไปแล้ว มันก็ยังให้วิญญาณพ่อใหญ่เสาแล่นมาลัดรถได้ เอา
ย่างเข้ามาหลอกเข้ามาลัดรถได้ แสดงว่ามันแก่กล้าอีหลีเด้ ผู้ใหญ่หาญ
แสดงว่ามันแก่กล้าอีหลีเด้ผู้ใหญ่หาญ
มื้ออื่นมีอีกเด้อ
มันบอกกับอีแสงดาวว่าให้กลับมาบอกพ่อหาญให้แน่ มันอยากเอาของออกจากตัวมัน
มันบอกกับอีแสงดาวว่าให้กลับมาบอกพ่อหาญให้แน่
มันบอกอีแสงดาว
มันบอกอีแสงดาวว่าให้กลับมาบอกพ่อหาญให้แน่ มันอยากเอาของออกจากตัวมัน
มันเว้ากับอีแสงดาวว่าให้กลับมาบอกผู้ใหญ่หาญให้แน่
มันอยากเอาของออกจากตัวมัน
มันอยากเอาของออกจากตัวมัน
ให้กลับมาบอกพ่อหาญให้แน่ มันอยากเอาของออกจากตัวมัน มันอยากให้พ่อหาญนี่ขึ้นไปบักต้นแคนยางตาแมวให้มันแน่
มันอยากให้เจ้าขึ้นไปบักต้นแคนยางตาแมวให้มันแน่
มันอยากให้เจ้าขึ้นไปบักต้นแคนยางตาแมวให้มันแน่
ต้นแคนยางตาแมวให้มันแน่ บักเจิดนั่น เพราะว่ามันไปบักเองบ่ได้ เวลาเข้าใกล้ต้นแคนยางตาแมวนั่น มันสิวินหัว
บักเจิดนั่น
บักจืดนั่น
เพราะว่ามันขึ้นไปบักเองบ่ได้
เพราะว่ามันขึ้นไปบักเองบ่ได้ คันมันเข้าใกล้ต้นแคนยางตาแมวแล้วมันสิวินหัว เริ่มระทึกใจเข้าไปเรื่อยๆ ครับ
ตาแมว
ระทึกใจ
มันสิวินหัว ปวดหัวคือจั่งหัวสิแตกนี่ว่าซั่น
ปวดหัวคือจั่งหัวสิแตกนี่ล่ะว่าซั่น
ปวดหัวคือจั่งหัวสิแตกนี่ล่ะว่าซั่น
แม่น อีแสงดาวมันบอกให้ฟังว่าจั่งซี้
แม่น อีแสงดาวมันบอกให้ฟังว่าจังซี่ กำลังเข้มข้นครับ ว่าสิซอยบักจืดได้บ่พี่น้อง ต้องลุ้นกัน สิ่งที่เขาไปพัวพันไปยุ่งเกี่ยวนำก็คือ
พี่หลอก
วิญญาณ
คือกันแม่นบ่
คืน
คืนพากันออกมาจาก
ทำคำดวง ซึ่งมีวิชาแก่กล้าขนาด มองเท่งไปละเด้ ก็ยังเก่งอยู่เอา ขนาดมีแต่วิญญาณ
เมื่อคืนนี่พากันออกมาจาก
เจ้า
เก่า
เก่า
เพราะเจ้าทำ
เพราะ
มีผู้เฒ่าซักไม้คันเท้าย่างตัดหน้ารถตาเหลื่อมๆคือเสือนี่เจ้าฮู้จักบ่ที่ว่าผู้เฒ่านี่มันเป็นไผผู้ใดล่ะไอ้พี่น้องเจ้าไผล่ะพ่อใหญ่สาพ่อใหญ่
ว่า
มันเป็นไผผู้ใดล่ะ
ไอ้พี่น้องเจ้าหั่นแหล้ว
ไผล่ะพ่อใหญ่สา
พ่อใหญ่เสา
เอา
ดึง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 
อืม
ผู้ใหญ่แหวงก็
ผู้ใหญ่แหวงก็เลย
ยิงแล้วบ่ลง
ยิงแล้วบ่ลง
แล่นลงข้างทางแล้วก็เหี่ยไปเลยขนาดมัน
มันตายไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังให้ผีพ่อใหญ่เสาย่างเข้ามาหลอกเข้ามาลัดรถได้
แสดงว่ามัน
แสดงว่ามันแก่กล้าอีหลีเด้
มันเว้า
ยังให้ผีพ่อใหญ่เสาย่างเข้ามาหลอกเข้ามาลัดรถได้ แสดงว่ามันแก่กล้าอีหลีเด้
มันเว้ากับอี อีแสงดาวว่าให้กลับมาบอก
มันแม่นอีหลี
ผู้ใหญ่
ว้ายข้อยสิตัว
มันเว้ากับ
มันบอกกับอีแสงดาวว่า
กลับมาบอก
พ่อหาญให้แน่ มันอยากเอาของออกจากตัวมัน อยากให้พ่อ หาญขึ้นไปปักต้นแคนยางตาแมวให้
เจ้า มันแน่
บักจืดนั่นเพราะว่ามันไปปักเอง
เพราะว่า
เข้าใกล้ต้นแคนยางตาแมว
มันเข้าใกล้ต้นแคนยาง
ปวดหัวก็ยังหัวสิแตกนี่ว่าซั่นมันเข้าใกล้บ่ได้
หัว นี่ล่ะว่าซั่นแม่อีแสงดาว
แม่น อีแสงดาวมันบอกให้ฟังว่าจังซี่ พูนนั่นก็คือกันนายพรานบ้านฟากผู้ของไงนั่นอันนั้นก็แม่นคนมาลักควายบักเฒ่าเจ้าตื่นเช้ามาตายอยู่ป่าแซงตีนบ้านเฮาน้อยนั่น คนมาลักควายบักเฒ่าเจ้าตื่นเช้ามาตายอยู่ป่าแซงตีนบ้านเฮาน้อยนั่น อันนั้นก็บ่ต้องพูดถึง
คนมาลักควายบักเฒ่าเจ้าหั่น
คนมาลักควายบักเฒ่าเจ้า
ลืม
ตื่นขึ้นมาแล้ว
เฒ่าเจ้าตื่นเช้ามาตายอยู่ป่าแซงตีนบ้านเฮาน้อยนั่น
ตื่นเช้ามาตายอยู่ป่าแซง
ตื่นเช้ามาไปพ้อตายอยู่ป่าแซง
ตีนบ้านเราน้อยหั่น
ตีนบ้านเฮาน้อยหั่น
อันนั้นก็บ่ต้องเว้าถึง
อันนั้นก็บ่ต้องเว้าถึง ฝีมือมันล่ะ
ฝีมือเธอนั่นล่ะ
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 มันบ่ได้เชื่อมส่ง
ไปเกิด มันก็สิอยู่บ่ได้หั่นตั๊ว กว่ามันสิจาฆ่านั่น
มันก็สิอยู่บ่ได้หั่นตั๊ว
ว้าย มันก็สิอยู่บ่ได้หั่นตั๊ว มันจั่งสิจาฆ่าหั่น
ซาอีหลีตั๊วซั่น เบิดเท่านั้น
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 เดี๋ยวนี้เสือบักจืดถูกสิงโดยวิญญาณของเสือคำด้วงเด้
เดี๋ยวนี้เสือบักจืดถูกสิงด้วยวิญญาณของเสือคำด้วงได๋
ที่ยังอยู่บ่
คำด้วงเด้ แล้วอีแสงดาวนี่สิให้อยู่นี่บ่ได้
แล้วอีแสงดาวนี่
แล้วอีแสงดาวนี่สิให้อยู่นี่บ่ได้
อยู่นี่บ่ได้ หรือสิให้ไปอยู่เฮือนยายจงพุ้นก็บ่ได้
หรือสิให้ไปอยู่เฮือนยายจงพุ้นก็บ่ได้
เอาใหม่
หรือสิให้อยู่เฮือนยายจงพุ้นก็บ่ได้
บ่ได้ เพราะว่าบักจืดนั่นมันฮู้จักเบิดแล้วว่าอีแสงดาวอยู่ไสแน่นั่น
เพราะว่าบักจืดน่ะมันฮู้จักเบิดแล้วว่าอีแสงดาวอยู่ไสแน่หั่น
คน มันก็แม่นอยู่ แต่ว่าที่สำคัญนั่นก็คือว่าวิญญาณของแม่อีแสงดาวนั่นสิงอยู่ในตัวมันเนาะ
นั่นก็แม่นอยู่ แต่ว่าที่สำคัญนั่นก็คือว่า
มันก็แม่นอยู่ แต่ว่าที่สำคัญนั่นก็คือว่า วิญญาณแม่อีแสงดาวน่ะมันสิงอยู่ในตัวมัน
สิงอยู่ในตัวมันเนาะ ผู้มันสิฆ่าแท้ๆ ข้อยคิดว่าแม่นอีแสงดาวพี้
ผู้มันสิฆ่าแท้ๆ นั่น
ผู้มันสิฆ่าแท้ๆ นั่น ข้อยคิดว่าแม่นอีแสงดาวพี้
คืนนี้ข้อยคิดว่ามันน่าสิฮอดภูผาแดงแล้ว
คืนนี้ข้อยคิดว่ามันสิฮอดภูผาแดงแล้ว
แดงแล้ว เพื่อปกป้องต้นแคนยางตาแมว ที่วิญญาณเจ้าของสิงอยู่หั่น
เพื่อปกป้องต้นแคนยางตาแมว ที่วิญญาณเจ้าของสิงอยู่หั่น
ยางตาแมว ที่วิญญาณหั่น จบข่าว สาทับทองอ่าน
จบข่าว สาทับทองอ่าน มาช่างว่า
อีก
มันไปฮอดก่อนละเด้
มันไปฮอดก่อนละเด้
ได้เบิด เบื่อมันกันอยู่
<laughs>